สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้ Mini World Creata นะทุกคนนะ เออเขาเอา map หิมะกลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วนะ ถ้าใครสามารถสุ่ม seed นะครับ แล้วมี map หิมะนะ มันจะมีนะครับ แต่ว่ายังมียังมี bug อยู่นะ คือถ้าเราสุ่ม map มาแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่าเดินหายังไงก็ไม่เจอนะครับ ให้เข้าใจไปเลยนะทุกคนนะว่า seed นั้นมัน bug อยู่นะครับ มันไม่มี map หิมะให้เราลบแล้วก็สร้าง map ใหม่นะครับ เออ ถ้าเจอมันจะเจอนะทุกคนนะพี่บอกเลย ถ้าเจอมันจะเจอนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ทีเนี้ยพอเราเข้ามาทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมี NPC อยู่นะครับ บางทีก็เกิดบางทีก็ไม่เกิด บางทีก็เกิดไม่ครบ อย่างเนี้ยก็เกิดเฉพาะตัวเด็กนะครับ ตัวลูกนะ เออ มีเด็กอยู่ตรงนี้สองคนนะครับ ซึ่งพี่ออก map นะ พี่ออก map แล้วพี่กลับเข้ามาใหม่นะครับ สังเกตเห็นไหมตัว NPC ที่มัน spawn ไว้ก็จะหายไปทั้งหมดครับ แล้วหมู่บ้านหิมะก็จะกลับสู่การเป็นหมู่บ้านร้างเหมือนเดิมเดิมเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็อ่ะอย่างน้อยอย่างน้อยก็ให้ชื่อว่ามีแล้วกัน อย่างน้อยก็มี map หิมะกลับมานะ เออ อย่างน้อยก็มี map หิมะกลับมาให้เราได้ได้เล่นกันนะครับ อ่ะทุกคนดูนะอันนี้พี่สร้าง map ใหม่นะครับ พี่สร้าง map ใหม่เลยนะ เออ พยายามจะหา NPC เล่นให้ได้นะครับ อ่าโอเค อันนี้ก็จะมี NPC เกิดนะครับ อ่ามี NPC ล่าสัตว์สองตัวนะครับ ตามหลักแล้วจะต้องมี NPC ล่าสัตว์สองตัว และเดี๋ยวก็จะต้องมี NPC ตัดไม้นะครับ มี NPC เด็กเกิดอยู่ตรงกลางนะครับ อืม อ่านี่นะครับทุกคนครับ มี NPC เด็กสองตัวนะครับ เสร็จแล้วบ้านผู้ใหญ่บ้าน จะต้องมี NPC ผู้ใหญ่บ้านเกิดนะครับ แต่ไม่เกิดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ตรงนี้จะต้องมี NPC สร้างบ้านเกิด เกิดไหมครับ ไม่เกิด ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเดินดูก่อน อ่าโอเค มี NPC ตัดไม้เกิดตรงธงนะครับ อ่า NPC ตัดไม้ก็ตัดไม้ละ โอเค ตอนนี้ขาด NPC NPC สร้างบ้านนะ NPC สร้างบ้านไม่ยอมเกิดนะครับ มีบ้าน มีบ้านเกิดแบบบ้าน spawn อยู่บนแบบภูเขาสูงมากอะ่ะ พยายามจะไม่เดินออกจากจุดบริเวณนี้นะทุกคนนะ ถ้าเราเดินออกจาก chunk นี้ไปเนี่ย NPC ที่มันเกิดออกมามันก็จะหายไปอีกนะครับ เออ มัน มันยัง bug อยู่อะเนาะ ลักษณะของ NPC นะครับ พอมันเกิดมาเนี่ย มันก็จะเป็นชาวบ้านใช่ไหมทุกคน มันก็จะเป็นชาวบ้าน เออ ถ้าหากว่าเราเอานะครับทุกคนครับ เนื้อกระต่ายอาหารเนื้อกระต่ายนะ ก็คือตัวนี้นะครับ เออ ซึ่งเอาเนื้อกระต่ายมาผสมกับตัวดอกไม้เมืองหิมะเนี่ย เราจะได้เป็นอาหารเนื้อกระต่ายมานะครับ ถ้าเราเอาอาหารเนื้อกระต่ายนี้ให้ตัวของชาวบ้านกินนะครับ เห็นไหม มันก็จะมีชื่อขึ้นมาครับเออมันจะมีชื่อขึ้นมาแล้วมันก็จะแบบอู้นะครับ อ่าดูนะทุกคนนะพี่เอาเนื้อกระต่ายให้กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ตัดต้นไม้นะหนึ่งตัวนะครับนี่เห็นไหมเขาก็จะมีชื่อแล้วก็มีหลอดเลือดขึ้นมานะครับ คล้ายๆกับว่า ก็จะเป็นมิตรกับเราละนะทุกคนนะก็จะเป็นมิตรกับเราละ อ่าตัวเด็กก็เหมือนกันนะครับนี่ตัวเด็กพี่ก็เอาเลี้ยงไว้หนึ่งตัวนะครับอ่าตอนนี้พี่เลี้ยงไว้ ชนิดละหนึ่งตัวนะเออชนิดละหนึ่งตัวแต่ดูสิ่งที่พิเศษนะครับทุกคนครับสิ่งที่พิเศษคือถ้าพี่ ขโมยของในหมู่บ้านมันซึ่งมันมีเนื้อกระต่ายอยู่แล้ว ในกล่องนี้เออแล้วพี่ก็หยิบของออกมานะครับนี่ ไม่ปกติแล้วครับทุกคนครับสังเกตว่าตัวชาวบ้านที่มันไม่ได้เป็นมิตรกับเรานะ มันจะเข้ามาตีเราเห็นไหมเออเนี่ยมันยิงพี่อยู่นะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันมันลุมตีพี่ใหญ่เลยเห็นไหม เออมันลุมตีพี่ใหญ่เลยครับแล้วมันก็ยิงโดนกันเองด้วยเนี่ยเห็นไหมมันยิงธนูใส่พี่รัวๆเลยเห็นไหมถ้าเรามาขโมยของในหมู่บ้านมันปุ๊บตัวไหนที่ไม่เป็นมิตรกับเรามันจะตีเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเป็นมิตรกับชาวบ้านให้ครบทุกตัวก่อนก่อนที่จะขโมยของในหมู่บ้านนะ อ่าแล้วดูถ้าพี่กดออกนะครับทุกคนครับโอ้โหกดผิดครับ อ่าถ้าพี่ reload map ใหม่เนาะตัว NPC นะครับมันจะหายไปตามบั๊กนะครับทุกคนครับเออ NPC ประจำหมู่บ้านมันจะหายไปตามบั๊ก และไอตัวที่เราเลี้ยงไว้ ก็หายไปด้วยเช่นกันนะครับสังเกตว่า ไม่มีนะทุกคนนะไม่มีเลยนะครับ NPC ที่เราเลี้ยงไว้ก็หายไปด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมตัวปลูกต้นมงต้นไม้ก็หายไปด้วยครับหายไปหมดเลยนะครับเออไม่เหลือสักตัวเลยนะ อ่ะพี่สร้างคนป่าหนึ่งคนนะครับแล้วก็เอาดาบให้เขานะครับ คนป่าเราใช้ก๋วยเตี๋ยวนะครับทุกคนครับเอาก๋วยเตี๋ยวให้โอเคเอาก๋วยเตี๋ยวให้แล้วก็เอาดาบให้นะครับ เออดีมาก พี่สร้างมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเอาขวานให้นะเอาขวานให้ เป็นตัวตัดไม้นะครับ อ่าโอเคไปไปตัดไม้นะครับ ไอ้หนุ่ม นี่นะครับเอาค้อนไปให้กลายเป็นตัวสร้างบ้านนะครับให้กลายเป็นตัวสร้างบ้าน เสร็จแล้วพี่ก็กดออกเกมหนึ่งรอบนะทุกคนนะเพื่อโหลดแมปใหม่อีกหนึ่งทีนะครับ จะดูว่าตัว NPC ที่เราสร้างไว้มันหายไปไหม จบข่าวครับทุกคนครับ เออเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้มันหายครับมันหายไม่สามารถเล่นได้ครับเออสร้างเสร็จคือหายอย่างเดียวเลย อืมอ่าถ้างั้นในในทำนองเดียวกันนะครับถ้าสมมุติว่าพี่สร้างเป็น อ่ามนุษย์หิมะออกมานะครับ อ่านี่นะพี่สร้างเป็นมนุษย์หิมะออกมานะครับแล้วก็กระต่ายให้กินนะครับ เสร็จแล้วก็เอาค้อนให้นะครับเพื่อให้เขาเป็นนักสร้างนะครับแต่ดูนะพี่จะสร้างบ้านตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับอ่าแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นระบบสร้างบ้านด้วย NPC ก็น่าจะยังบั๊กเหมือนเดิมนะครับ ยังบั๊กเหมือนเดิม เออ เพราะฉะนั้น NPC มันก็เลยออกมาแล้วก็หายไปทุกคน เพราะว่าระบบ NPC ยังไม่สามารถทำงานได้ดีเหมือนเดิมครับ เออ ยังไม่สามารถทำงานได้ดีนะ ตอนนี้มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีแค่มาตีเรา เออ มีแค่มามาเดินตีเราตอนที่เราแบบไปขโมยของในบ้านเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าของ Mini World แล้วกันนะครับ เออ เป็นความคืบหน้าแล้วกัน อย่างน้อยเราสามารถหา map นี้เจอนะครับ เออ สามารถหาภูเขาหิมะเจอ สามารถหาหมู่บ้านเจอ สามารถหาถ้ำเจอนะครับ มีแร่ให้ให้ craft ของได้นะครับ เออ เหลืออย่างเดียวคือระบบ NPC นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนป่าหรือว่าตัวของชาวบ้านเองนะครับ เออ มันบั๊กอยู่แล้วไม่สามารถสร้างได้ด้วยนะ ตอนนี้คือเราจะสร้างมากี่ตัวก็ตามนะครับ พอเราออกเกมเข้าใหม่หรือว่าเดินไปจากที่นี่อ่ะ แล้วก็เดินกลับมาใหม่ ตอนมันโหลดชั้นใหม่เนี่ย มันจะหายไปหมดครับ มันจะหายไปหมดเนาะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ